สวัสดีครับทุกคน วันนี้ ผมจะมาชั่ง กิโลนะครับ คืออันนี้เป็นกระชายขาวนะครับ ผมซื้อนะครับมา2 ขีด จากตลาดแห่งหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าจะบอกได้หรือเปล่านะ ทุ่งเสี้ยวนะครับ ผมก็ไม่ได้ถามว่ากิโลเท่าไหร่ แต่ซื้อ2 ขีดครับบอกว่า ขีดละ15 บาท2 ขีดก็30 บาทใช่ไหมครับ ลองดูนะครับ ผมชั่งก็คือดูเอียงๆนะครับ ดูเอียงๆและดูไกลนิดนึง ก็ อาจจะมองเห็น2 ขีดนะครับ แต่ดูเอียงนะครับ แต่ ผมได้เอามาชั่งที่กิโลผมอีกทีที่บ้านนะครับ ซึ่งกิโลผมนี่ผมก็ขายของนะครับ กิโลผมนี่แน่นอนอยู่แล้วนะครับ ลองดูนะครับ ผมสั่ง2 ขีด30 บาท ดูให้ชัดนะครับ นี่ครับ ผมซูมให้ดูนะครับ ไม่ถึง2 ขีดนะครับ แต่คิดผม30 บาท ดูตรงๆก็ได้ นี่ขนาดเอียงๆแล้วนะครับ ผมเอียงให้แล้วนะนี่ตรงๆแล้ว มันบังเงานิดนึงครับ ผมดูจะชัดเลย นี่นะครับ ซื้อมาสดๆเลยนะครับ ยังไม่ถึง ครึ่งชั่วโมงอะยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับ นี่นะครับ ขีดกว่านะครับ ไม่ถึง2 ขีดครับ เพราะกิโลผมนี่เป็นกิโล เป็นกิโล2 กิโลนะครับ แต่ก็ชั่งออกมาได้แค่ประมาณขีดกว่าครับ นี่นะครับชัดๆเลยนะครับเนี่ย นี่นะครับ โอเคนะครับ ไงก็ถ้าใครจะซื้อก็ดูให้ดีๆนะครับ โกงขีดขนาดนี้ก็ไม่ใช่น้อยนะครับ ถ้าเลยเป็นกิโลก็เยอะเลยถ้าคิดเป็นกิโลนี่โอ้โหขาดสงสัยขาดหลายขีด นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ผมก็เอามา ชั่งให้ดูแล้วนะครับ ว่าไม่ถึง2 ขีดแน่นอน30 บาท ขีดละ15 2 ขีด30ผมเอา2 ขีดไม่ถึงแน่นอนครับ โอเคนะครับ แค่นี้นะครับ ไงก็ใครจะซื้อก็ เช็คดูหน่อยนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่อยากให้แบบนี้มันเกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ นะ เศรษฐกิจเป็นแบบนี้นะครับ ก็ไม่อยากให้ คนไทยด้วยกันต้องมาโกงกันเองครับ แล้วก็เอาง่ายๆคนจนนะครับ คนจนโกงกันเองนะครับ ผมถือว่าขายของแบบนี้ผมถือว่ายังไม่รวยนะครับ ถ้ารวยก็คงไม่มาขายของแบบนี้ อาจจะ อยู่ได้มีกินอาจจะพอ มีกินเหลือใช้บ้างเนี้ยนะพอขายของมานาน แต่ถ้าขายของด้วยวิธีนี้นะครับ ผมก็ไม่เห็นด้วยนะเนี่ย เพราะผมไม่ชอบอยู่แล้วเรื่องการโกงเล็กๆน้อยๆครับ โอเคนะครับยังไงก็ ทุกคนก็ถ้าจะซื้ออะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ ถ้าคิดว่ามันเล็กๆน้อยๆก็ไม่ว่ากันนะครับ แต่ถ้าคิดถึงว่า คนประเภทนี้ ไม่สมควรจะอยู่ในสังคม ก็ช่วยกันเช็คหน่อยนะครับ เล็กๆน้อยๆเนี่ยมันก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ได้นะครับ เพราะว่าการโกงคือการโกงนั่นมันเรื่องใหญ่อยู่แล้วครับนะครับ จะ อย่างไรก็แล้วแต่ผมถือว่าการโกงนั้นเรื่องใหญ่ครับ ถ้าไม่ตั้งใจผมไม่ว่าอะไร แต่นี่มันตั้งใจครับนะเพราะว่าผมมาซื้อหลายรอบนะครับ ซื้อหลายรอบ แต่ก็ ครั้งที่แล้วก็ อันนั้นผมซื้อเป็นถุงครับเขาขายเท่าไหร่4ถุงเล็กๆอ่ะ ใส่เป็นถุงๆเป็นมัดๆเป็น ชุดๆนะครับ ก็ เท่าไหร่20 บาทครับ นะครับเขาขายเป็น นั่นแหละ20 บาท แต่ผมไม่เอาแบบนั้นผมคิดเป็น ผมเอาเป็นขีดนะครับ กะว่าจะซื้อสัก2ขีด ผลปรากฏว่าได้อย่างที่เห็นนะครับไม่ถึง2ขีดโอเคนะครับสวัสดีครับ